เราจะมาดูวิธีใส่เกียร์ของ Toyota Prius นะครับ ซึ่ง ผมขับแรกๆผมก็งงเหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้มันใส่ยังไง ตอนนี้เกียร์อยู่ตำแหน่งเกียร์ P นะครับ ถ้าจะใส่เกียร์ D นะครับ ก็ต้องเหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็ กดลงมาอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเกียร์ D แล้ว หน้าตาของคันเกียร์ Toyota Prius ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูๆแล้วก็งงเหมือนกันนะครับ ต่อไปจะใส่เกียร์ N นะครับ เกียร์ N นะครับ เกียร์ N ก็โยกมาทางขวาค้างไว้นะครับ ก็จะเข้าเกียร์ N แล้ว ต่อไปใส่เกียร์ R นะครับ เกียร์ R ก็โยกมาทางขวาแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ R แล้วนะครับ เกียร์ R ก็เกียร์ถอยหลังนะครับ ส่วนเกียร์ P นะครับ เกียร์ P คือ จอดไม่ให้รถไหลนะครับ ใส่ยังไงนะครับ มีปุ่มตรงนี้ครับ กดครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เกียร์สำหรับ ใส่เกียร์ Toyota Prius นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ลักษณะหน้าตาเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ